เอ้ยเมื่อไหร่จะโตกันไวๆจ้า เมื่อไหร่จะโตกันไวๆจ้า อยากให้มันเป็นป่าหนึ่งป่าไวๆจังเลย ตรงเนี้ยมันมีต้นไม้นะแต่มาต้นไม้มันยังเล็กอยู่เดี๋ยวจะเอาอะไรมาแซมดีกว่า แซมมันทึบไปเลย ต้นไม้ดูสิเนี่ย ผ่านมาปีสองปีแล้วยังต้นยังแค่เนี้ยดูดิ ผ่านมาปีนึงละต้นได้แค่เนี้ยคิดดูสิ โอ้ยเราคิดดูต้นใหญ่ขนาดคนโอบได้เนี่ยจะใช้เวลาเป็นหลัก กี่สิบปี เวลาโค่นทิ้งยังง่ายนิดเดียวใช้เวลาไม่ถึง10 นาที แต่เวลากว่าเขาจะโตใช้เวลาเป็นหลัก10 ปี ต้นขานางนี่ยังไงก็ดูสวยเนาะ ดูสิแล้วโตไวนะโตไวระดับหนึ่งเลย เป็นไม้แบบไม้ประดับสวนก็โอเคอยู่ นะขานาง เป็นไม้ป่าที่โตไว โตไวพอๆกับกระถินเทพาเลย แต่มันเทียบกันไม่ได้นะเพราะว่ามันคนละแบบเนาะกระถินเทพามันเป็นไม้ที่มันมีอายุจำกัด อันนี้ต้น อันนี้น่าจะเป็นกระพี้เขาควาย ต้นนี้ กระพี้เขาควาย นี่ต้นสะเหลา อันนี้ต้นสะเหลานะ กับอันนี้ต้นสะเหลา กับอันนี้ต้นอินทนิน ดูใบเลยนะแยกไม่ออกเลยนะ คล้ายๆกันมากเลยอ๋อใบอินทนินปลายจะแหลมกว่าเนาะอันนี้ปลายมันจะมน ปลายมันจะมนอินทนินปลายมันจะแหลม เขาว่า <coughs> สะเหลาเปลือกแตก ตะแบกเปลือกร่อน อินทนินผิวเรียบ แต่ที่สวนจะมีแต่อะไรนะ สะเหลากับอินทนินเนาะไม่มีตะแบก ใช่ผิวเรียบนี่ไง อินทนินผิวเรียบ นี่ ส่วนสะเหลาผิวแตก นี่ ลายนะที่ต้นเขามองไม่รู้ชัดหรือเปล่า มันจะเป็นริ้ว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  เนาะ โอ้ย พอถึงเข้าหน้าฝนแล้วมันชื่นใจอะ่ะดูสิเห็นไหม อันนี้สมอไทย แตกยอดแล้วค่ะสมอไทย เห็นไหมทุกอย่างเลยทุกต้นเลยแตกยอดหมด อันนี้อะโวคาโดแตกยอด อันนี้ต้นมหาด มะขามป้อม แอปเปิลสตาร์ ประดูป่ามะค่าโมง อันนี้ก็ต้นอะไร อันนี้ต้นอะไร อันนี้น่าจะเป็น สะเหลา สะเหลาตัวนี้สะเหลา อันนี้ประดู ตัวนี้ประดู เบาบับ ตัวนี้ต้นอบิว ไม้ป่าไม้ผลปนปนกันไป ดงส้มเช้ง อันนี้อะไรทุเรียน อันนี้ทุเรียนเม็ดนะทุเรียนพ่อเม็ด เหลืออยู่ต้นเดียว มะฮอกกานี อันนี้ลำไยคริสตัล นี่ อันนี้ก็ลำไยคริสตัล มะฮอกกานี มาละข้างหลังก็ตอนนี้ก็หมดแล้วข้างหลังนี่ส่วนมากจะเป็นไม้ป่าเพราะว่าเคยเป็นดงมะม่วง กับดงขนุนแล้วก็ดง อะไรนะ กระท่อมแต่ตอนนี้มันตายกันหมดแล้ว ก็กลายเป็นไม้ป่าไปซะหมดแล้วนี่ต้นพยอม พยอม ดูแตกดอกเอ้ยไม่ใช่แตกดอก แตกยอด นี่แหละหน้าฝนมันจะชื่นใจงี้แหละ ตรงนี้ลงอีกสักต้นดีกว่าว่างๆเนาะเหมือนพื้นที่มันว่าง เดี๋ยวพยอมมาลงเลยระยะ2 เมตร2 เมตร อันไหนดูที่มันห่างๆห่างลงแซมไปดีกว่า นี่ก็ปล่อยพื้นที่ว่างๆเปล่าๆไว้ แต่ต้นสักพวกนี้น่ะ เจ้าถิ่นเขานะ ไม่ได้ปลูกหรอกขึ้นเอง <laughs> ขึ้นเต็มไปหมดเลยนี่อีกดงหนึ่ง นี่อีกดงหนึ่งขึ้นเอง ดูสิ ดูสิ อันนี้อะไร ประดู่เนาะปลูกตั้งใจปลูก ดูต้นแค่เนี้ยดูแต่ส่วนสักขึ้นเองนู่นไปนู่นแล้ว อันนี้อยู่ดีเต้ก็ตายไปกระถินเทพา น่าจะถูกอะไรเจาะต้น กำลังนั้นตอน กำลังว่างาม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 อยู่ดีก็ตายเฉยเลย เดี๋ยว มะเกลือ ต้นมะเกลือ ประดู พยุง พยอม สลา สลาเยอะช่วงแรกขอมา ต้นสลาเยอะ นี่อันนี้พามาดูอันนี้สวยจังเลย สวยสวยเห็นไหม ต้นอะไรเอ่ยชิงชัน แม่ออกยอดสวยมากเลยต้นชิงชัน ดูดิ ยอดมันแดง เหมือนเป็นไม้ประดับเลยเนาะเปลี่ยนสีเขาเรียกป่าเปลี่ยนสี เนาะ อันนี้สมอพิเภก นี่ก็สมอพิเภก ผ่านสมอพิเภกโชคดีจังผ่านฝนมาได้ เพราะบางต้นก็ตายบางต้นก็อยู่ นี่ก็สมอพิเภก อันนี้ต้นแดงต้นแดงก็โตช้านิดนึงนะต้นแดง ต้นแดงต้นนี้จำได้ว่าเพาะเอง เป็นหนึ่งเดียว เป็นไม้แดงต้น เดียวที่เราเพาะเอง ไปพอดีไปเจอเมล็ดมันมาแล้วก็ได้ เกิดขึ้นมา เนาะต้นแดง ต้นแดงนี้อายุถึง6 เดือนไหม ได้เนาะ6-7 เดือนแล้วเนี่ย <laughs> ต้นแดงต้นแค่เนี้ย ดูสิ นี่ก็จะเป็นสลา สลาสลา ประดู่ช่วงแรกจะมีประดู่พยุงเยอะหน่อย ประดู่พยุง มอกกานี อันนี้ก็ต้นสลา โอ้ตัวดูประดู่ต้นนี้สิพุ่งพรวดเลย มันก็แล้วแต่ต้นนะเนาะบางต้นปลูกพร้อมกันแท้ๆน่ะบางต้นก็สูงสูง บางต้นก็ไม่สูงเนี่ยอันนี้ก็ปลูกพร้อมกันเห็นไหม ประดู่ก็ได้ต้นแค่นี้เอง โอ้ยอันนี้ต้นมะกอกป่า ส่วนต้นนี้ก็อะไรนะพยอม ใบตอนแรกใบร่วงหมดเลย แสดงว่าจุดนี้น่าจะแล้ง ใบไม่เยอะเลยเห็นไหมเพิ่งแตกใบใหม่ มอกกานี มอกกานีอันนี้จำได้เลยต้นเนี้ยเพาะเอ้ยไม่ใช่ลงตอนลงปลูกอะมันต้นประมาณ สัก50 เซนได้มะ เนาะก็โต อีกปีหน้าก็จะได้ร่มแล้ว อันนี้ก็มะฮอกกานีแต่ตัวมะฮอกกานีต้นนี้ได้มาตอนแรกต้นสูงนะสูงชะลูดเลย ทรงเลยไม่สวยเลยไหมสู้ต้นนี้ไม่ได้ นี่เริ่มปลูก อันนี้เอามาซ่อม อันนี้อะไรนี่ประดูป่ามีประดูป่าเอามาฆ่าโมงมาซ่อม 7-8 ต้น นี่กฐินเทพา ต้นข้างหลังนี้เพิ่งปลูกปีที่แล้วเนาะเลยยังไม่โตเลย รอค่อยโตไล่ๆกันไป65 66ปี67ก็มีแซมอีก อันนี้ประดู นี่ ประดู ดูประดูต้นนี้ สูงชุดละฮะได้เงาละได้ร่มละ ประดูอันนี้ประดูนี้ ปลูกปี6665เนาะ แต่เนื่องจากตอนนั้นมันโดนไฟมั้ง นึกว่าจะตาย โดนหญ้าหงำ พอเอาหญ้าออกให้ปุ๊บโอ้โหพุ่งพรวดเลย2 เมตรกว่าตอนนี้ อันนี้เหมือนกันนี่ ตอนแรกนึกว่าต้นนี่ประดูจะตายเนาะ เพราะว่ามันเหมือนมันโดนตัดไปเนาะเราไม่เห็นตอมัน เอาพยุงมาปลูกคู่ปุ๊บ ประดูขึ้นมาแทน กลายเป็นต้นคู่เลย <laughs> พยุงกับประดูอยู่ด้วยกันเลย ติดกันเลย นี่ก็พยุงเอ๊ะพยุงข้างหลังนี่ ต้นสวยดีจังต้นงามๆทั้งนั้นเลย ต้นสูงๆทั้งนั้นเลย งามกว่าข้างหน้าแฮะแสดงว่าข้างหลังนี่ เนี่ยดูสิ ต้นสูงจังเลยพยุง เฮ้ยนี้ไม่ใช่อันนี้เอาพยุง เนี่ยต้นพยุงข้างหลังทำไมต้นงามดีจังเลย สูงท่วมหัวแล้ว แสดงว่าข้างหลังนี้ชอบอุ้ยมาดูนี้ดูนี้ เนี่ยชื่นใจอย่างเงี้ยดูดิ เนี่ยเวลาเห็นมันแตกยอดอย่างเงี้ยชื่นใจจังเลยต้นไม้อะ โอ้ยางนาตรงนี้ จากหลัก20กว่าต้นเหลือเท่าไหร่เนี่ย น่าจะเหลืออยู่1ต้น1ต้น2ต้น3ต้น4ต้น นอนตายหมดไหมโอ้ตอนนี้นี่ไม่ตายเว้ยแตกมาใหม่5ต้นแต่ไม่รู้จะรอดพ้นปีนี้ปะ5ต้น5ต้นนี่คือเหลือแค่นี้แล้วมั้ง ยางนา5ต้นอ๋อนี่ไงนี่อีกต้นหนึ่ง6ต้น ยางนา เหลือ6ต้นจากปลูกไว้ประมาณเกือบ20ต้น6ต้นเนาะมันตาย มันเป็นไม้ที่ไม่ค่อยทนแรงเนี่ยสิตายไปแล้วเนี่ย ตายไปแล้ว อุ้ยคุณพระช่วยอันนี้เอาต้นพยอมมาลงเสริมดูฝนไม่ตกให้ ใบเริ่มไหม้แล้ว โอ้ยเนี่ย ตรงนี้ว่าจะเอาเดี๋ยวจะเอาพยอมมา พอดูแล้วมันเหมือนมันดูสิมันมีช่วงห่างเยอะเนาะ เดี๋ยวต้นไม้ดูแล้วมันมีช่วงห่างเยอะเดี๋ยวจะเอาพยอมมาลงระยะตอนแรกทำ4x4ไว้เดี๋ยวจะเอาเป็น2x2แล้ว ตรงไหนดูห่างๆมากๆจะเอาลงแซมให้หมดเลย มันทึบให้หมดเลย กันตายด้วย มันรอดหมดก็ดี เผื่อตาย แต่พยอมค่อนข้างที่จะอดทนนะเนาะ ปลูก100ต้นนี่ ตายไม่ถึง 10% เนี่ยแม้ต้นที่ตายก็คือต้นนั้นทั้งเลยนี้ก็ตายเห็นไหม นี่คือยางนา ยางนาตายละนี่เอาอันนี้มาลงแทนละพยอม เดี๋ยววันนี้ ไม่ใช่วันนี้หรอกรอฝนก่อน ฝนทิ้งช่วงไป 4-5 วันอีกแล้วเนี่ย ตอนแรกนึกตกจะดีดีมาทิ้งช่วงอีกแล้ว โอ้ยดูสิไหม ช่วงนั้นฝนตกให้ติดกัน3 วัน แต่มันก็ตกไม่แรงอะนะแต่ก็ตกอยู่ ดูสิแตกยอด ชื่นใจ เดี๋ยวตกคราวนี้ก็จะเอาพยอมมาลงแทรกให้หมดเลยตรงเนี้ยให้ทึบเลย จะยัก4 คูณ 4จะให้เป็น2 คูณ 4เลย เนาะ ระยะแถวดีอะ เสริมในแถว เพิ่มไป มันจะได้ทึบๆเนาะตอนนี้มันก็คือมันยังไม่ทึบอะจะลงให้เป็นป่าพยอมเลย ชื่นใจค่ะ พอเครียดๆกันมาดูต้นไม้นี่แหละก็พอหายเครียดอยู่บ้าง